ต่อมานะคะเป็นเรื่องของความก้าวหน้าโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งปัจจุบันนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์โครงการปี 2565 รวมทั้งสิ้น 15,012,973 รายนะคะ ซึ่งภายใต้ 15 ล้านกว่ารายนี้ยังมีผู้ที่ยัง ยืนยันตัวตนหรือว่า ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จอีกจำนวน 1,152 1,105,200 รายนะคะ ซึ่งในจำนวนนี้ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะไปยืนยันตัวตนเพื่อที่จะรับสิทธิ์จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายนได้อีก เพราะฉะนั้นก็ขอเตือนพี่น้องประชาชนนะคะว่าให้ติดตามในเรื่องของสถานะของตัวเอง เพราะว่า 15 ล้านกว่ารายนี้เนี่ยจำนวนใน 15 ล้านรายนี้มี400,000 กว่ารายที่เป็นผู้ที่ขออุทธรณ์และได้รับการพิจารณาผ่านเกณฑ์การอุทธรณ์นะคะ โดยมากก็จะเป็นเกษตรกร เพราะฉะนั้น ประชาชนที่เมื่อได้รับทราบแล้วว่าผ่านเกณฑ์ตรงนี้ใน 1 ล้านกว่าคนที่เหลือเนี่ยขอให้ไปรีบยืนยันตัวตน หรือว่าถ้ายืนยันตัวตนไม่สำเร็จก็ขอให้กับประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ในช่วงเดือนเมษาและพฤษภาคมที่ผ่านมาก็มีผู้ใช้สิทธิ์จำนวนมากนะคะ ตัวเลขของการใช้สิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น อย่างในเดือนเมษายนเนี่ยมีผู้ใช้สิทธิ์ 12 ล้านกว่ารายนะคะ มูลค่าการใช้สิทธิ์รวม 4,500 ล้านบาทนะคะ ก็รวมไปถึงการใช้ในเรื่องของอุปโภคบริโภคการซื้อก๊าซหุงต้ม การเดินทางระบบขนส่งสาธารณะ แล้วก็ต้องเรียนด้วยว่าภายใต้โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น ทางรัฐบาลก็มีการจ่ายเงินเพิ่มเติมเบี้ยคนพิการให้เดือนละ 200 บาทด้วยนะคะ อย่างในเดือนเมษายนนั้น ก็มีการดูแลผู้พิการไปจำนวนเกือบ 800,000 รายทีเดียวค่ะ ในเดือนพฤษภาคมค่ะ ก็มีผู้ใช้สิทธิ์จำนวน 12,700,000 กว่ารายนะคะ และในจำนวนนี้ก็เป็นการดูแลผู้พิการ ซึ่งเป็นการดูแลผู้พิการในจำนวนเพิ่มมากขึ้น เพราะอย่างที่เรียนไปแล้วว่าเดือนเมษายนนั้นมีผู้พิการมาใช้สิทธิ์เกือบ 800,000 รายเท่านั้น แต่ว่าเมื่อดูตัวเลขจากเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็มีเพิ่มมากขึ้นถึง 1 ล้านกว่ารายค่ะในการดูแลค่าใช้จ่ายของบัตรโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนพฤษภาคมก็มี มูลค่าการใช้สิทธิ์รวมไปแล้ว 4,252 ล้านบาทนะคะ ก็ต้องขอย้ำว่าคนที่ยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนนะคะ ให้ไปยืนยันตัวตนซะเพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ในเดือนสิงหาคมและกันยายน แต่ว่าคนที่จะรับสิทธิ์ใน เฉพาะสิงหาคมกับกันยายนนั้นหมายถึงคนที่เริ่มลงทะเบียนในวันนี้จะไม่ได้รับ เงินสวัสดิการแห่งรัฐย้อนหลังเหมือนกับคนที่ลงทะเบียนก่อนหน้านั้นไปแล้วนะคะสำหรับสถานะของกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากที่เป็นการจัดสรรงบประมาณมาดูแล ประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะคะกองทุนมีงบประมาณรวม 51,644 ล้านบาทค่ะเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการจัดสวัสดิการในช่วงเดือนตุลาคมปี 65 ถึง 24 พฤษภาคม 66 ปีนี้นะคะจำนวน 35,923 ล้านบาททำให้มีงบประมาณคงเหลือณวันที่ 24 พฤษภาคมอยู่ที่ 15,721 ล้านบาทค่ะ